พอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขหมู่ที่หนึ่งบ้านสองพี่นาให้คะแนนของคณะกรรมการวันนี้ของอำเภอแก่งกระจานเรามีสองกิจคณะกรรมการในครั้งนี้โอกาสนี้เรียนเชิญครับ
เป็น สิ่งที่ทางคณะกรรมการเนี่ยจะนำไปพิจารณาแล้วก็ นำไปบูรณา
โคกหนองนาของโรงเรียนพุสวรรค์เป็นรากฐานเล็กๆเพื่อการปลูกฝังเด็กตำบลพุสวรรค์ หลอมรวมเป็นตำบลที่เข้มแข็งจนทุกวันนี้
ทิ้งลงทิ้งไปกรุงเทพหลายเจ้าครับ ผมก็อยากได้ครับอยากฝากท่านรองนะครับ
ทอดต่อไปเพื่อให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับลูกหลานของพวกเราชาวตำบลพุสวรรค์สืบต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ของผมนี่ มีหลักฐานแน่นอนครับ
ไปนะครับเอาของที่มีในตำบลนะครับขนขึ้นรถจัดจนได้รางวัลชนะเลิศทุกในทุกๆปีนะครับอย่างเช่นงานเทศกาล
ผู้ใหญ่บ้านประสานหน่วยงานและหน่วยงานประสานชาวบ้านกับผู้ใหญ่บ้านเพื่อลงชุมชน แล้วก็หลายหน่วยงานที่พอเรามีผลงานและความตั้งใจของชุมชนได้จากเอาสิ่งดีๆเข้ามาแต่สิ่งไม่ดีเขาก็กั้นไว้ ก็ได้จากพัฒนาอันนี้ปักที่เสาหน้าบ้าน ทางกลุ่มเครือข่าย เลี้ยงแล้วก็
ธรรม เจ้าอาวาสวัดเขาชมพู พระคุณเจ้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านเลิศชัยสกลสารภาพ
นะครับทุกภาคส่วนที่ มีผลงานมานำเสนอณเวที
เพชรบุรีนะครับ มิติที่หนึ่งคือมิติด้านความมั่นคงนะครับ เราจะมีแหล่งอาหารที่พอเพียงนะครับ
ทั้งจังหวัดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้
เป็นประจำนะครับสำหรับหมู่สองของเราเพื่อให้ให้เข้ากับ